สวัสดีครับ David Found ครับ DXC Journey ครับ วันนี้ผมได้โอกาสมาปั่นจักรยานครับ ในอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ แต่ผมไม่ได้ปั่นจักรยานคนเดียวครับ มีผู้ช่วยครับ ปั่นจักรยานให้แรงบันดาลใจด้วยครับ คุณนิดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือเมื่อวานผมเข้าป่าเดินเข้าป่าครับวันนี้มีเส้นทางจักรยานใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆ นอกจากแก่งลานนกยูงเนาะหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
ครับ
ที่ 4 นะคะแม่เรวาเนาะ นอกจากจะมีชื่อเสียงด้านแก่งลานนกยูงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเล่นน้ำ
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีเส้นทางสายธรรมชาติมออีหืดที่เราไปกันเมื่อวานใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคใช่ใช่ครับ
หนึ่งกิจกรรมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเลยที่เป็นกิจกรรมสำคัญก็คือกิจกรรมเส้นทางจักรยานค่ะ
อ่าฮะ
ศึกษาธรรมชาติค่ะ เดี๋ยวที่เราจะไปกันในวันนี้
เส้นทางที่เราจะไปเราน่าจะเจออะไรบ้างที่น่าสนใจ
จริงๆ เส้นทางนี้นะคะ เรียกว่าเป็นทางเสือผ่าน
โอเค
มีร่องรอยเสือใช่ค่ะ
เรื่องเจอเสือ
มีร่องรอยเสือโคร่งที่ดังๆอยู่ในตอนนี้นะคะ
โอเคครับ ครับ
ก็คือเสือวิจิตรเนาะ
ครับ
เสือวิจิตรก็เดินทางผ่านมาทางนี้ค่ะแล้วก็มีร่องรอยของเก้งกวางค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเหยื่อของเสือเหล่านี้ค่ะ
อ๋อ
ปรากฏให้เห็นได้ชัดเจนค่ะ
อือฮึ
ระหว่างทางก็จะมีโป่งให้เราดูด้วย
โอ้สุดยอดเลยฮะหลายอย่าง
ค่ะ ก็จะมีร่องรอยตีนของสัตว์ป่าต่างๆใช
ว้าว สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมอ่ยากไปดูนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลุยเลย
ไปกันเลย
อ่ะ ไปเลยครับ
ไปเลยไปเลย
ตอนถึงจุดที่เราจะเข้าป่าจริงๆอะที่เป็นเส้นทางจักรยาน
ค่ะ
จากนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณจากที่ทำการมาประมาณ 700 เมตรค่ะ ไม่ไกล
700 เมตรที่ว่าจะบอกว่า7
ใช่ค่ะ
กิโล
700 เมตร <laughs> แต่เข้าไปข้างใน
ลึกดิ
5 กิโลค่ะ กลับออกมาอีก 5
แต่เป็นทรายใช่ไหมวิ่งบนทรายใช่ไหมให้แห้งป่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นดินทราย
บริเวณนี้เรียกว่าอะไรครับ
ค่ะบริเวณนี้นะคะเราจะเรียกว่าแก่งลานนกยูงซึ่ง ด้านล่างเห็นไหมคะจะเป็นแก่งหินขนาดใหญ่
แก่งหินขนาดใหญ่
ใช่ค่ะเหมาะสำหรับกิจกรรมเล่นน้ำเนาะแล้วก็ที่ชื่อว่าแก่งลานนกยูงเพราะว่าที่นี่มีตัวอะไรคะพี่เดฟ
โอ้ นกยูง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าที่นี่มี
เจอมาแล้วตัวหนึ่งเมื่อเช้า
อ๋อตัวผู้ตัวเมียคะ
เส้นทางนี้ที่เรากำลัง เข็นจักรยาน
ค่ะ
เป็นเส้นทางที่ขนานกับอะไรนะครับ
ก็ยังเป็นแม่น้ำแม่วงซึ่งแม่น้ำแม่วงนะคะ มันจะเป็นแม่น้ำที่ผ่านกลางป่าแม่วงซึ่งป่าแม่วงเนี่ยเขาจะเรียกว่า
อ๋อ
แม่วงผืนป่าแห่งความหวัง
ปกติแล้วเวลา ฤดูฝน
ค่ะ
ระดับน้ำลึกขนาดไหนครับมันขึ้นมา ตลิ่งนี้ป่ะครับ
ในปีที่ผ่านๆมานะคะยังไม่ถึงเส้นทางนี้เลยนะคะแต่ว่าปีนี้เราโดนผลกระทบจากพายุเตี้ยนหมู่เนาะ
อือฮึ
ที่ประเทศไทยก็
ครับ
ทางภาคกลางก็มีน้ำท่วมฉับพลันนะคะซึ่งบริเวณนี้ก็น้ำขึ้นสูงเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ส่งผลกระทบให้สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างของที่นี่นะคะผุพังไปนะคะเราก็กำลังเร่งดำเนินการซ่อมแซมอยู่ค่ะ
ครับ อะไรนี้
จอดก่อนค่ะจอดก่อนค่ะ
คืออะไรคะนี้
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยอยากให้ทุกคนได้มาชมกันค่ะพี่เดฟ
ครับ สำคัญยังไงครับ
ตรงนี้นะคะจะเป็นฐานให้ความรู้เนาะซึ่งต่อเนื่องมาจากเส้นทางศึกษาธรรมชาติมออีหืดนะคะ
ครับ
เป็นจุดที่มีชื่อว่าโป่งเทียม
โป่งเทียม
พี่เดฟรู้จักคำว่าโป่งไหม
อ๋อเป็นการมนุษย์สร้างขึ้นมาสิ
ใช่ค่ะเทียมก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองที่มีอยู่จริงตามธรรมชาตินะคะซึ่งคำว่าโป่งเนี่ยก็คือบริเวณที่มีแร่ธาตุ
อ๋อ ครับ
ที่สามารถให้สัตว์หลายๆชนิดได้เข้ามาใช้ประโยชน์ได้เข้ามากินเดี๋ยวเราไปดูกันดีไหมคะว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
ก็ดีครับก็ดีครับ
นู่นเลยทางนู้นเลยค่ะ
ประโยชน์ที่ได้มาจากที่มีโป่งเทียมคือได้อะไรบ้างครับ
ค่ะ เราก็เหมือนเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าของเรานะคะเหมือนเป็นการกระจายให้เขาเข้ามาอาศัยในหลาย ๆ พื้นที่ในการทำนะคะเราจะใส่เกลือผสมกับดินเข้าไปค่ะ
เกลือได้ประโยชน์อะไรครับ
เพิ่มแร่ธาตุให้กับเขาค่ะ
เห็นมีรอยเท้าและรอยตีนครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้
สัตว์
ๆ กันไหมว่ามีชนิดไหนบ้าง
ดีครับดีครับ
ทางด้านนี้เลยค่ะพี่เดฟ
มีอะไรบ้างครับ
นี่เลยเห็นไหมคะรอยตีนสัตว์ซึ่งในสัตว์นะคะเราจะใช้คำว่ารอยตีนเนาะสำหรับคนใช้รอยอะไรคะ
รอยเท้าครับ มีเพลงหนึ่งของหน่วยอัมพรครับฝากรอยเท้าไว้
ใช่ค่ะ อ๋อ <laughs> โอเคค่ะอันนี้รอยตีนที่เราเจอเนาะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะมีลักษณะเป็นกีบเนาะจะเป็นพวกสัตว์กีบใช่ค่ะ
กีบ อ๋อ
ซึ่งบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมูป่า
อ่าฮะ
แล้วหมูป่านะคะก็จะมาพร้อมกันเป็นฝูงนี่เลยค่ะ ทางเดินที่เขาเดินไปด้านใน
แสดงว่าเราเพิ่งพลาดฝูงนั้นครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าเรารอไปอีกสัก วันหนึ่งก็เดี๋ยวมาอีกค่ะ
โอเค ปักหลักตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ
รอหมูป่าเข้ามา
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์กีบชนิดอื่นก็จะเป็นพวกเก้งพวกกวางค่ะก็จะมีรอยปะปนกันไปค่ะ
คุณนี่ครับ เพิ่มความรู้ให้ผมได้เยอะนะครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณมากๆครับ ไม่ใช่ว่าปั่นจักรยานในป่าได้อย่างเดียวความรู้เพิ่มเติมได้เยอะ
ค่ะ
เราต้องฝากผู้ชมด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ต้องลากันตรงนี้
ใช่ ค่ะ
DXC Journey ครับวันนี้เราได้เพิ่มความรู้ให้ผู้ชมครับ ในป่าเรียนรู้เกี่ยวกับโป่งเรียนเรื่องหลายอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ